อยู่ ลูกทะเลาะกันบ้าง ตบตีกันบ้าง พ่อแม่เห็นเข้าแม้ว่าจะไม่สบายใจอยู่บ้าง แต่ก็พอทนได้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ดีกัน ลืมเรื่องที่ทะเลาะกันแล้วก็เล่นหัวกันต่อไป เรื่องของเด็กก็เป็นอย่างนี้ ไม่เก็บเอามาเป็นอารมณ์นาน แต่เมื่อลูกซึ่งโตๆกันแล้วมาทะเลาะกัน มันดีกันได้ไม่เร็วเหมือนตอนเป็นเด็ก พ่อแม่จะเสียใจมากหากลูกๆเป็นอย่างนั้น พ่อกับแม่หวังว่าลูกคงเข้าใจหัวอกของพ่อแม่ในข้อนี้ดี พ่อกับแม่จึงอยากย้อนยุคไปหาอดีต ที่ลูกๆมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทานข้าวด้วยกัน ไปมาหาสู่กัน เหมือนตอนเป็นเด็กๆ ถ้าเป็นได้ พ่อกับแม่ก็คงจะนอนตายตาหลับ ความปวดร้าวใจ ลูกรัก บางครั้งพ่อกับแม่อาจทำอะไรหรือว่าพูดอะไรกับลูกรุนแรงไปบ้าง อาจทำให้ลูกไม่พอใจบ้าง แต่ขอให้ลูกเข้าใจว่า ถึงอย่างไรพ่อกับแม่ก็ยังรักลูกเสมอ ลูกยังเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ตลอดไป ยามที่ลูกมองพ่อแม่ด้วยสายตาที่เกลียดชัง หรือไม่แยแส เหมือนกับพ่อแม่เป็นคนอื่น พ่อกับแม่จะรู้สึกขมขื่นและปวดร้าวอย่างที่สุด คนอื่นเขาดูถูกเหยียดหยาม หรือเข้าใจพ่อแม่ผิดไป ก็ยังไม่สะเทือนใจเท่ากับลูกดูถูก หรือว่าเข้าใจพ่อแม่ผิดไปเลย ถ้าลูกจะโกรธจะเกลียดพ่อกับแม่ เพราะลูกไม่ชอบใจ ไม่ถูกใจในสิ่งที่พ่อแม่ทำไปในบางครั้ง พ่อกับแม่ก็พอทนได้อยู่หรอก แต่ถ้าโกรธเกลียด เพราะลูกไม่เข้าใจถึงจิตใจ และก็ความรู้สึกที่แท้จริงของพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็จะเสียใจ และก็ปวดร้าวใจที่สุดเลยล่ะลูก ยอดปรารถนาของพ่อแม่